สติคือต้นทุนของสมาธิ หลายคนอยากมีสมาธิแต่กลับเหนื่อยทุกครั้งที่ฝึก เพราะนั่งแล้วฟุ้งซ่าน บังคับจิตให้หยุดคิดแต่ยิ่งคิดมากขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสทางลัดไว้แล้ว และท่านไม่ได้บอกให้เพ่งให้ตึง แต่ให้ทำสิ่งหนึ่ง ทุกวัน ถ้าทำได้ สมาธิจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ จะเปิดเผยวิธีนั้นจากคำสอนตรงในพระไตรปิฎกและประสบการณ์ของครูบาอาจารย์ผู้รู้จริง 1. เข้าใจความสัมพันธ์ของสติและสมาธิตามพุทธวจนะ 2. เห็นว่าทำไมสติจึงเป็นต้นทุนของสมาธิ 3. ได้แนวปฏิบัติที่ทำได้ทุกวัน ไม่ต้องรอเวลานั่งสมาธิ 4. เข้าใจความแตกต่างระหว่างสมาธิแบบบังคับ และสมาธิที่เกิดจากสติ 5. มีแรงบันดาลใจทำต่อเนื่อง จนสมาธิกลายเป็นธรรมชาติของจิต สมาธิทำไมถึงยากสำหรับหลายคน คุณเคยนั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าทำงานทั้งวันไหม ยิ่งอยากให้จิตสงบ มันยิ่งฟุ้ง ปัญหานี้เกิดกับผู้เริ่มต้นเกือบทุกคน สาเหตุหลัก เข้าใจว่าสมาธิคือการบังคับจิตให้หยุดคิด ผลคือเกิดความตึงเครียดในกายใจ สมาธิไม่เกิด หรือเกิดแป๊บเดียวแล้วหาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิไม่ใช่การข่มจิต แต่เป็นผลของการฝึกสติอย่างต่อเนื่อง แล้วสติจะทำให้สมาธิเกิดขึ้นเองได้ยังไง เดี๋ยวคุณจะได้เห็นชัดในอีกไม่กี่นาทีนี้ สติ รากฐานในโพธิปักขิยธรรม ในโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ สติปัฏฐานการตั้งสติ 4 ประการ ถูกวางไว้ก่อนสมาธิ พระไตรปิฎก ภิกษุทั้งหลายสติเป็นทางสายตรงเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ เหมือนการปลูกต้นไม้ สติคือดินที่ดี สมาธิคือดอกไม้ที่เบ่งบาน ไม่มีดินที่อุดม ไม่มีดอกไม้ที่งาม ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ คุณจะเลิกกดดันตัวเองเรื่องสมาธิไปตลอดชีวิต ความต่างของสมาธิ 2 แบบ 1. สมาธิแบบบังคับ เกิดจากการเพ่งกดจิต อยู่ได้ไม่นานเหนื่อยและฟุ้งกลับ 2. สมาธิจากสติ เกิดเองเมื่อจิตรู้ตัวบ่อย นุ่มนวล ยั่งยืน ไม่มีความเครียด ครูบาอาจารย์สอนว่า อย่าเพ่ง แค่รู้ นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาด และทำให้คิดว่าสมาธิเป็นเรื่องยาก เริ่มจากกิจวัตรง่ายๆ ตื่นมา รู้สึกถึงลมหายใจ เดินไปทำงาน รู้ว่ากำลังเดิน พูด รู้ว่ากำลังพูด ก่อนนอน รู้ลมหายใจเข้าออก 3-5 นาที ไม่ต้องเพิ่มเวลา แต่เพิ่มความรู้ตัวในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้เดินบิณฑบาตก็มีสมาธิได้หากมีสติ คุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่แล้วทุกวัน แค่เติมสติลงไป สติคือการลงทุนที่ได้กำไรเป็นสมาธิ ไม่ต้องรอวันว่าง ไม่ต้องรออารมณ์ดี ทำได้ทุกวัน จิตจะตั้งมั่นเอง อย่าตามหาสมาธิ แต่ให้สร้างสติ แล้วสมาธิจะตามมา และในตอนต่อไป คุณจะได้รู้วิธีฝึกสติให้กลายเป็นนิสัย โดยไม่ต้องนั่งสมาธิแม้แต่นาทีเดียว เปลี่ยนสติให้เป็นนิสัย สติไม่ใช่ของที่ได้มาเพราะนั่งสมาธิครั้งเดียว แต่คือทักษะที่ต้องฝึกจนติดตัว ในตอนนี้ผมจะพาคุณฝึกสติแบบง่ายๆ ทำได้ทุกวัน จนมันกลายเป็นนิสัยโดยไม่ต้องฝืน และนี่แหละ คือกุญแจที่ทำให้สมาธิเกิดขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่คุณจะได้ฟัง 1. เข้าใจว่าทำไมสติถึงหายตลอดเวลา 2. วิธีสังเกตสัญญาณว่าเรากำลังขาดสติ 3. เทคนิคฝึกสติระหว่างทำงาน ระหว่างเดิน ระหว่างคุย 4. เปลี่ยนการฝึกสติจากสิ่งที่ต้องทำเป็นสิ่งที่อยากทำ 5. เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตใจตั้งแต่วันแรก 1. ทำไมสติถึงไม่คงอยู่ คุณเคยตั้งใจว่าจะมีสติทั้งวัน แต่พอผ่านไปชั่วโมงเดียวก็ลืมหมดไหม เพราะจิตมีนิสัยไหลออกนอกตลอดเวลา ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเหมือนลิงที่ไต่จากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง ถ้าไม่ฝึกให้รู้ทัน ความเคยชินของจิตจะพาเราไปเรื่อยๆ จึงต้องเริ่มใหม่บ่อยๆ ไม่ใช่ผิดพลาดแล้วเลิก ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองลืมสติ แปลว่าคุณมีสติแล้วครึ่งหนึ่ง 2. สัญญาณเตือนว่ากำลังขาดสติ รู้ตัวอีกที คิดเรื่องอดีตหรืออนาคต ทำอะไรแบบอัตโนมัติ จบไปโดยไม่รู้ว่าทำ อารมณ์ขึ้นลงง่าย หงุดหงิดหรือฟุ้งซ่าน ครูบาอาจารย์บอกว่า สติจะอยู่กับเราเสมอ ถ้าเรามีความรู้สึกตัวในกาย ทุกครั้งที่คุณหายใจแบบไม่รู้ตัว คุณกำลังปล่อยให้สติหลุดไป 3. เทคนิคฝึกสติระหว่างวัน ระหว่างทำงาน รู้การขยับมือ การพิมพ์ การหยิบของ ระหว่างเดิน รู้สัมผัสเท้าแตะพื้น ระหว่างคุย รู้ความรู้สึกในร่างกายตอนพูด ไม่ต้องทำทั้งวันแบบตึงเครียด แต่ให้มีจุดนึกได้บ่อยๆ หลวงพ่อท่านสอนว่า สติคือการนึกได้ไม่ใช่การเพ่งอยู่ คุณไม่ต้องนั่งขัดสมาธิ ก็ฝึกสติได้แล้ว 4. จากฝืน สู่เป็นนิสัย ช่วงแรกเหมือนต้องเตือนตัวเอง แต่เมื่อทำซ้ำๆ สติจะเกิดอัตโนมัติ เหมือนคนหัดขี่จักรยาน วันแรกต้องคิดเยอะ แต่พอคล่องก็ไม่ต้องคิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดที่ทำซ้ำๆ นั่นแหละ คือสิ่งที่จิตจะยึดเป็นวิถี ฝึกสติจนไม่ต้องตั้งใจ วันนั้นสมาธิจะอยู่กับคุณทั้งวัน 5. สรุปและแรงบันดาลใจในการฝึก สติไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่คือเครื่องป้องกันจิตไหลไปกับกิเลส เมื่อสติเป็นนิสัย สมาธิจะคงอยู่แม้ขณะทำงาน ทำกับข้าวหรือพูดคุย ไม่ใช่รอให้จิตว่าง แต่สร้างสติในทุกสิ่งที่ทำ และในตอนต่อไป คุณจะได้รู้วิธีใช้สติแก้ฟุ้งซ่าน จนกลายเป็นสมาธิอย่างนุ่มนวล ทำแบบนี้ทุกวัน สมาธิจะมาเอง ใช้สติล้างฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านคือศัตรูตัวฉกาจของสมาธิ ยิ่งพยายามไล่มัน มันยิ่งไล่เรากลับ พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าต่อสู้กับฟุ้งซ่าน แต่ให้รู้เท่าทันมัน วันนี้ ผมจะพาคุณใช้สติเป็นน้ำเย็น ล้างความฟุ้งให้หายไปอย่างนุ่มนวล ธรรมชาติของฟุ้งซ่าน ถ้าคุณพยายามไล่ความคิด คุณกำลังสู้กับเงาของตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตมีธรรมชาติไหลเหมือนสายน้ำ ฟุ้งซ่านเกิดเพราะสติหลุด และจิตไปเกาะสิ่งเร้าภายนอก หรือความจำภายใน การฝึกไม่ใช่การห้ามคิด แต่คือการรู้ทันทันทีที่คิดเกิด พระสูตรหลายแห่ง เช่น สติปัฏฐานสูตร บอกให้รู้ว่ากำลังคิด ไม่ใช่หยุดคิด ความคิดไม่เคยเป็นปัญหา ปัญหาคือเราหลงไปกับมัน ความผิดพลาดของการข่มจิต ผู้ปฏิบัติใหม่มักบีบคั้นตัวเองให้นิ่ง ผลคือเกิดสมาธิแข็งเครียดไม่ผ่อนคลาย สมาธิแบบนี้อยู่ได้ไม่นาน และกลับมาฟุ้งหนักกว่าเดิม ครูบาอาจารย์เช่นหลวงพ่อช้า เคยบอกว่า ความคิดเหมือนแขกมาเยี่ยมบ้าน แค่รู้ว่าเขามาแล้วเขาก็ไปเอง คุณไม่ต้องไล่แขกออกจากบ้าน เขาออกไปเอง ถ้าคุณไม่ชวนคุย ใช้สติรับรู้ฟุ้งซ่าน เมื่อความคิดเกิดให้บอกตัวเองในใจเบาๆ เช่น คิดแล้ว ไม่ตามต่อ ไม่ตีความ แค่รู้แล้วกลับมาที่กายหรือลมหายใจ เป้าหมายคือรู้ให้เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนความคิดไม่ทันลากไปไกล การรู้แบบนี้จะค่อยๆทำให้จิตตั้งมั่นเอง สติไม่ใช่ดาบฟันความคิด แต่เป็นแสงสว่างที่ทำให้มันหายไปเอง ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าฟุ้ง แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบัน คือการปั้นกำลังสมาธิ ยิ่งรู้บ่อย จิตยิ่งอยู่กับปัจจุบันนานขึ้น เหมือนหัดพายเรือในกระแสน้ำแรง ช่วงแรกพายไม่ไหว แต่พายบ่อยๆ แข็งแรงขึ้น พระพุทธเจ้าสอนว่า สมาธิที่เกิดจากสติ เป็นสมาธิที่ปราศจากความตึง อย่ากลัวฟุ้งซ่าน เพราะมันคือครูที่สอนให้เรามีสติเร็วขึ้น ฟุ้งซ่านไม่ใช่อุปสรรค แต่คือโอกาสฝึกสติ ทุกครั้งที่รู้ทันความคิด คุณกำลังสร้างรากฐานสมาธิที่ยั่งยืน ไม่ต้องรอให้ฟุ้งหายไป แต่ให้ใช้มันเป็นบันไดสู่ความสงบ ต่อไป คุณจะได้เรียนรู้วิธีรักษาสมาธิให้อยู่กับคุณทั้งวัน แม้กำลังทำงานหรืออยู่ท่ามกลางผู้คน รักษาสมาธิให้อยู่กับเราทั้งวัน สมาธิไม่ใช่สิ่งที่มีเฉพาะเวลานั่งหลับตา พระพุทธเจ้าสอนว่า สมาธิที่แท้คือจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในกุศล แม้จะยืน เดิน นั่ง หรือพูดคุย วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้วิธีรักษาสมาธิให้อยู่กับเราทั้งวัน แบบไม่ฝืน ไม่เครียด และไม่หลุดง่าย เข้าใจความหมายของสมาธิทั้งวัน สมาธิทั้งวัน ไม่ได้แปลว่า จิตต้องนิ่งเหมือนหิน สมาธิที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ คือ สมาธิสัมมาสมาธิ คือจิตที่ตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของศีลและสติ ไม่ใช่เพ่งบังคับ จิตสามารถคิด พูด ทำงานได้ แต่ไม่ฟุ้ง ไม่หลง ตัวอย่างในพระไตรปิฎก พระมหากัสสปะ เดินบิณฑบาตด้วยสมาธิที่ต่อเนื่อง ถ้าสมาธิทำให้คุณใช้ชีวิตไม่ได้ แปลว่าคุณกำลังทำผิดทาง ใช้สติเป็นเกราะป้องกัน สมาธิจะหลุดทุกครั้งที่สติหลุด สติทำหน้าที่เหมือน เกราะ ป้องกันจิตไม่ให้ไหลไปไกล รู้ทันอารมณ์ตั้งแต่ยังอ่อน เช่น รู้ว่ากำลังรำคาญ ก่อนจะกลายเป็นโกรธ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีสติย่อมไม่ถูกกิเลสครอบงำ อย่ารอให้หลุดสมาธิแล้วค่อยแก้ จงป้องกันตั้งแต่ต้นทาง เชื่อมสมาธิกับกิจวัตร ตื่นมา รู้ตัวตอนวางเท้าลงพื้น อาบน้ำ รู้สัมผัสน้ำ กินข้าว รู้รส รู้เคี้ยว เดินทาง รู้จังหวะก้าว หลวงพ่อท่านสอนว่า สมาธิที่แท้คือจิตที่อยู่กับปัจจุบันซ้ำๆจนเป็นนิสัย ทุกอย่างที่คุณทำ คือโอกาสรักษาสมาธิ ทำให้สมาธิเป็นธรรมชาติ เลิกคิดว่า สมาธิคือสิ่งพิเศษ เห็นมันเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ใช่ภาระ ไม่ต้องเปลี่ยนท่าทางหรือหน้าตาเพื่อให้ดูสงบ สมาธิที่แท้จะไหลไปกับชีวิต เหมือนลมหายใจที่ไม่ต้องบังคับ สมาธิที่ดีจะทำให้คุณเป็นตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่ฝืนเป็นใคร สมาธิทั้งวันเกิดจากสติที่ต่อเนื่องในทุกอิริยาบถ ไม่ต้องนั่งนาน แต่รู้ตัวบ่อย ถ้าคุณมีสติ สมาธิจะอยู่กับคุณเอง เหมือนเงาที่ตามตัว สมาธิเพื่อปล่อยวางทุกข์ การมีสมาธิไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย เพราะแม้จิตสงบ ถ้ายังยึดก็ยังทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้สมาธิเป็นเครื่องมือเพื่อเห็นความจริงและปล่อยวาง วันนี้คุณจะได้รู้วิธีใช้สมาธิ ไม่ใช่เพื่อเก็บไว้ แต่เพื่อปล่อยทุกข์ออกไป สมาธิไม่ใช่จุดหมายสุดท้าย สมาธิเหมือนเรือ แต่จุดหมายคือฝั่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิเป็นเครื่องทำให้จิตตั้งมั่น เพื่อให้ใช้พิจารณาธรรม ถ้าหลงยึดในความสงบจะกลายเป็นอาสวะแบบหนึ่ง สมาธิที่ไม่ประกอบด้วยปัญญา อาจทำให้ติดในความสงบและไม่ก้าวหน้า อย่าเอาเรือไว้บูชา แต่จงใช้มันข้ามไปฝั่ง ใช้สมาธิเพื่อเห็นความจริง เมื่อจิตสงบพอ ให้หันมารู้ความไม่เที่ยงของสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นความเปลี่ยนแปลงของกายและจิตในปัจจุบัน รู้ว่าความสุข ความทุกข์ ความคิด ความรู้สึก ล้วนเกิดแล้วดับ พระอัญญาโกณฑัญญะที่บรรลุเพราะเห็นว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นดับไป เมื่อเห็นว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ ใจก็เริ่มปล่อย เปลี่ยนสมาธิเป็นปัญญา สมาธิทำให้จิตไม่ไหลไปตามอารมณ์ จึงมีพื้นที่ให้ปัญญาทำงาน ใช้สติพิจารณาไตรลักษณ์ในทุกสิ่งที่มากระทบ ปัญญาที่เกิดจากสมาธิจะตัดกิเลสได้จริง ไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎี หลวงปู่ดูสอนว่า เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว เพียงมองก็เห็นความจริง ความรู้ที่ไม่เปลี่ยนใจ ไม่ใช่ปัญญา ที่แท้ จากพระไตรปิฎก พระสารีบุตร ใช้สมาธิประกอบปัญญา จนบรรลุอรหันต์ภายในเวลาไม่นาน พระมหากัปปินะใช้สมาธิในชีวิตประจำวัน พิจารณาความไม่เที่ยงจนสิ้นกิเลส ทุกตัวอย่างชี้ว่าสมาธิเป็นเพียงฐาน แต่การปล่อยวางต้องใช้ปัญญาที่เห็นตามจริง แม้พระอรหันต์ก็ไม่ได้ยึดในสมาธิ สติคือต้นทุน สมาธิคือดอกผล ปัญญาคือการใช้ผลนั้นปลดหนี้ทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่า เมื่อรู้และปล่อยวาง ใจก็เป็นอิสระ อย่าหยุดที่สมาธิ จงใช้มันเพื่อเดินต่อจนถึงความหลุดพ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณ